สวัสดีค่ะ Mother's Kitchen วันนี้นะคะ พบกับเมนูผัดหมูหวานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นหมูสามชั้นกันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมของเรานะคะ ต่อมาค่ะ เราจะปรุงรสในหมูกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผงชูรส แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ แล้วก็นำกระเทียมไปเจียวได้เลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงของเราค่ะ ผัดให้เหลืองหอมได้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็ใส่หมูของเราค่ะ ลงไปผัดได้เลย ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็เพิ่มสีสันเล็กน้อยค่ะ ก็คือซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อเพิ่มสีของหมูนะคะ ให้มีสีเข้มยิ่งขึ้นค่ะ ผัดได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเติมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มหมูของเราไปได้เลยค่ะ ต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ จากนั้นก็หมั่นคนสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้หมูของเราติดกระทะค่ะ แล้วก็เมื่อน้ำแห้งนะคะ เราก็ใส่หอมแดงได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของหมูหวานของเราค่ะ แล้วก็ตอนนี้ชิมรสดูได้เลยนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ เมื่อน้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เมนูผัดหมูหวานของเราค่ะวันนี้